สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้เราก็มากับเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม นะผมเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะก็นะผมวันนี้นะผมก็จะมาสอนการปั๊มวิดีโอ iG นะผมปั้มไลค์ของวิดีโอใน iG นั่นเองนะผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่อยากจะทำให้หน้า iG ของเรานะผมดูมีความน่าเชื่อถือนะว่ามีไลค์นะผมเยอะๆนะผมก็สามารถใช้ตัวโปรแกรมนี้กันได้เลยนะฮะก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีสมาชิกนะผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่ด้านขวามือด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะผมก็กรอกข้อมูลตามที่ตัวเว็บแนะนำมาเลยนะผมหลังจากนั้นเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมเพราะว่าเว็บนี้สมัครสมาชิกฟรีนะฮะ ก็สามารถเข้ามาแวะเยี่ยมชมกันดูได้นะผมสำหรับตัวเว็บนะฮะ ก็หลังจากที่เรานะผมก็เข้ามาหน้าเว็บแล้วก็จะมีประมาณนี้นะผมก็ให้เรามาดูที่หมวดหมู่กันเลยนะหลังจากนั้นก็เรามาเลือกกันที่หมวดหมู่บริการแนะนำนะครับผมของ iG ตรงนี้นะผมก็สำหรับเว็บนี้นะก็จะมีบริการครบเลยนะผมไม่ว่าจะเป็น Facebook นะผม Twitter นะฮะ iG TikTok นะผม YouTube นะผมมีครบทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะ หลังจากที่เรามาเลือกหมวดหมู่กันแล้วก็ให้เรามาเลือกที่บริการได้เลยนะครับผมบริการที่เราจะใช้กันวันนี้ก็คือตัวนี้เลยครับผมปั้มถูกใจนะฮะ iG นะผม ราคาถูกที่สุดในไทยนะผมเราก็จะใช้ตัวนี้กันเลยนะครับผมหลังจากที่เราเลือกตัวโปรแกรมและบริการเรียบร้อยแล้วนะแล้วให้เราไปนำลิงก์ของโพสต์ที่เราจะใช้มานะผมก็ให้เราเข้าไปที่ iG ของเราเลยนะผมวันนี้ผมก็จะเลือกเป็นวิดีโอที่ผมเพิ่งโพสต์ไปเมื่อกี้นะผมก็เป็นวิดีโอนี้ก็เลยนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครมากดไลค์กดอะไรเลยนะครับผมก็ให้เรากดคัดลอกลิงก์ไปเลยนะผม หลังจากที่กดคัดลอกลิงก์ไปแล้วนะผมก็นำลิงก์มาวางไว้ในช่องวางลิงก์ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ให้เราเลือกปริมาณได้เลยนะฮะพอเราเลือกปริมาณเสร็จนะผมค่าบริการก็จะขึ้นมาให้เราสั่งซื้อได้เลยนะผม ผมก็จะเลือกสัก นี่นะครับผมสักสามร้อยนะครับผม ก็สำหรับบริการนี้นะผมสามร้อยถูกใจใช้แค่เพียงหกบาทเท่านั้นนะก็ลองมาสั่งซื้อกันเลยดูนะครับผมก็ราคาถูกจริงๆนะสำหรับเว็บนี้นี่ผมแนะนำเลยนะว่าราคาถูกที่สุดในไทยนะผมก็กดสั่งซื้อไปเลยฮะ ก็หลังจากที่เราสั่งซื้อไปแล้วนะผมก็ให้เรารอระบบก่อนสักครู่หนึ่งนะครับผม ก็เราก็สามารถมาเช็คได้นะผมที่ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะฮะ มาตรวจสอบได้นะผมว่าเราใส่ลิงก์ถูกไหมนะผมเลือกบริการถูกหรือเปล่านะฮะก็นี่เลยนะครับผมเราก็มาดูนะ ก็สถานะตอนนี้ก็คือรอดำเนินการอยู่นะผมก็ตัวโปรแกรมนะผมก็จะค่อยๆรันไปเรื่อยๆนะผมถ้าเกิดว่าเสร็จสิ้นแล้วก็จะขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์แบบอันด้านล่างนี่นะผมก็ตอนนี้เราก็รอดำเนินการอยู่อันนี้ก็คือถูกต้องตามที่เราเลือกไว้นะฮะหลังจากที่เรารอดำเนินการอย่างนี้นะผมเราก็รอกันสักครู่นะฮะเพราะว่าตัวโปรแกรมนี้ค่อนข้างจะขึ้นเนียนนะผมจะไม่ขึ้นทีเดียวหมดนะผมถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นนะครับผมตัวโปรแกรมของตัว เอ ไอ ของ iG สามารถจับได้นะผมอันนี้เราก็ต้องรอกันก่อนนะผมอย่าใจร้อนนะฮะ หลังจากที่เรารอมาได้สักครู่หนึ่งนะครับผมก็ตอนนี้นะฮะไลค์ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นี่นะผมคนถูกใจขึ้นมาแล้วนะสามร้อยคนนะผมก็ง่ายๆกันแค่นี้เลยนะสำหรับตัวโปรแกรมนี้นะครับผม นี่นะฮะก็ไหลขึ้นเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ขึ้นไวที่สุดในช่วงนี้เลยนะผมสำหรับ ไอ จี นะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่สนใจนะก็สามารถลองใช้กันดูได้นะผมเว็บ เค เอ็ม เอ็ม นะผม ที เอช ดอท คอม อันนี้นะครับผมก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ